เพลง
ไม่ต้องปิดตัวตนถ้าคิดว่าจะเล่นก็คือเล่นเลยอีคนที่บอกว่าบิดทองสองบาทอะให้มันออกมาแสดงตัวฉันชนะคดีอัยการเป็นคนฟ้อง
อันนี้ที่ออกมาตรงนี้ เขายอมความเพราะว่าเขาท้องอยู่เขาเครียด
เขาไปใครฉันจะรู้เหรอ
อุ้ย
โอ้โห
ตายแล้ว
อุ้ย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 
คือพูดง่ายๆในกลุ่มสัตว์อ่ะเขาอยู่ในกลุ่มที่เราเป็นแอดมินอยู่โพสต์หาคนรับเคสรักษา คือคุณกล้วยน่ะเขารับเคสถึงเวลาเนี่ยคืออีกตัวที่จะปุยที่ตายเนี่ยคือทางโรงพยาบาลโทรไปทวง
อืม
เขามีการโอนจ่าย เก้าพัน กว่าบาท
อ่ะก็จบตรงนั้นไป
ค่ะจบตัวนั้นไป
ก็เหลือแค่สองตัวเจ้าดำกับเจ้าน้ำตาล
เคสนั้นจะต้องเป็นคุณกล้วยจ่ายแต่คุณกล้วยไม่รับผิดชอบ
รวมแล้วค่าจ่ายเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่
สี่หมื่น กว่าบาทค่ะ
สี่หมื่นกว่าบาท
เขาไม่อ่านแชทอีกเลยเหมือนกับบล็อกเราไปเลยล่ะ
คุณอาร์ตเรื่องของออมทองนะ
ครับเขาก็ทักมาคุยเหมือนกับว่าพี่ไม่อยากรวยเหรอเขาจะมีลงทุนนะให้คนไปผ่อนทองจะลงทุนไหมแล้วเขาก็เอาโปรโมชั่นเวอร์ชัว
เป็นเฟซเขาเลยนะ
ใช่ครับ
อันแรกคุณลงไปแสนหนึ่งแล้วคุณยังไม่ได้เงินคืนนะ
มันในในระหว่างที่จะถึงสิ้นเดือนใช่ไหมครับในระหว่างที่จะต้องจ่าย
ใช่ครับใช่ครับ เขาเอาใช่ครับ
จ่ายดอกในก้อนแรกเขามีโปรมาใหม่ทันที
โปรอีกเขาบอกว่าโปรนี้ถึงสิ้นเดือนนี้ผมไม่ลงไปอีกแสนห้าเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยมันมีค่าใบ cer นะ ไอ้ใบ cer ครั้งแรกเขาบอกว่าไม่ต้องมีก็ได้ผมก็บอกไม่เอาแต่ดีเขาบอกว่าเป็นการบังคับเสร็จแล้วพอถึงเวลาที่ต้องจ่ายเงินปันผลเขาบอกว่าเงินอ่ะเขาบอกอยู่ในเทรดหุ้น ผมบอกเทรดหุ้นอะไร งั้นเลิกเลย
ไม่เอาแล้ว
ผมขอเงินผมขอเงินคืนเลยเขา
ขอคืนเลยสองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน
ขอขอคืนเขาบอกว่ามันต้องใช้เวลาสามเดือนผมก็รอ
อ่า ปั้งเสร็จปุ๊บคุณถามใหม่เขาตอบว่า
เอ่อพอร์ตสองข้างไม่เท่ากันต้องย้ายฝั่งก็เสียตังค์หมื่นห้า balance แล้ว
balance แล้วอ่า
เขาไม่ถอนครับจะต้องมีค่าหักค่าพอร์ตอีก หกพันห้าร้อย โอเคพี่มียอดที่ลงทุนไปที่ผมยกเลิกบอกยกเลิกแล้วมันลงแล้วมันมีเพิ่มขึ้นไม่ได้ไง
เดี๋ยวนะที่พี่ยกเลิกไปเนี่ยเงินมันขึ้นแล้วเป็นเท่าไหร่
เงินมัน เอ่อสี่แสนสี่แล้ว
จากสองแสนกว่าขึ้นเป็นสี่แสนสี่คุณทำยังไง
เขาถ่ายรูปเช็คไหมผมดูสามใบเพราะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาเขาจะเขียนเช็คแล้วก็เข้าบัญชีให้เขาบอกให้จ่ายค่าแบ็คเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ถอนได้ยัง
ยังครับยอดขึ้นอีกแล้ว
ยอดขึ้นอีกแล้ว
ผมถึงถามว่าทำไมขึ้นมันขึ้นเร็วอย่างเงี้ยแล้วก็เอาเช็คให้ดูเขาบอกว่าให้จ่ายค่าแบ็คอีก
จ่ายไหม
จ่าย
ตกลงคุณจ่ายแวตกี่ครั้ง
ทั้งหมดสี่ครั้งรอบสุดท้าย
มีครั้งที่ห้าครั้งที่คุณไม่เชื่อ
ใช่ครับผมบอกผมไม่มีแล้วเขาบอกไม่ได้นะถ้าไม่ได้พี่จะไม่ได้ตังค์ไม่ได้ตังค์ช่างมันขอเงินเก่าคืนพอ
ตกลงคุณจ่ายเงินทั้งหมดไปเท่าไหร่นะฮะ
สี่แสนกว่าๆครับ
สุดท้ายนะวันนี้ยังไม่ได้เงินคืนสักบาท
ยังครับแต่ก็
แล้วก็ติดต่อเขาไม่ได้ด้วย
เขาโทรมาทุกเดือนว่าเงินกำลังจะเข้านะ
สามปีโทรทุกเดือน คุณบุญนี่ถูกชักชวนปล่อยเงินกู้นะ
ตอนนั้นขอกู้เขาห้าหมื่นเขาบอกว่าต้องมีโอนค่าดำเนินการนะเราก็โอนให้ใช่
และเงินห้าหมื่นได้ยัง
ห้าหมื่นก็ยังไม่ได้
ห้าหมื่นไม่ได้จะกู้ห้าหมื่นแต่ต้องมีค่าดำเนินการเป็นหลักพันไหมหรือไง
ใช่ อ่าหลักพันจนถึงหลักหมื่นเสร็จแล้วทีนี้พอมันนานขึ้นเราก็แบบเราไม่อยากได้แล้วเราอยากได้เงินคืนอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่ามีการพูดว่าเนี่ยเดี๋ยวเพิ่มให้เป็นสองแสนจนเบ็ดเสร็จแล้วอ่ะเราได้ยอดกู้อ่ะห้าแสนแต่ว่าเราต้องโอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
จนสุดท้ายแล้วเราบอกเราไม่ไหวแล้วยอดสุดท้ายที่จะให้เราโอนก็คือเหมือนกับพี่เขาคือเจ็ดหมื่นเขาก็ขู่เราว่าถ้าเราไม่โอนมาเนี่ยเราอ่ะอาจจะมีหมายศาลนะสุดท้ายแล้วเขาก็ด่าเราเขาก็ขู่ว่าเดี๋ยวมึงไม่ได้ตายดีหรอกเสร็จแล้วทีเนี้ยหนูก็ฟ้องเขาในคดีฉ้อโกง
อืม
สิบเก้ากรรมสิบเก้าวาระแล้วเขาก็รับสารภาพ
ศาลชั้นต้นพิพากษายังไงครับ
พิพากษาจำคุกค่ะ
โทษคดีอาญาให้รอลงอาญาหรือว่าไม่ไม่รอลง
ไม่รอค่ะ
ไม่รอ
ไม่รอเลยเหรอ
ไม่รอค่ะ
แล้วก็อุทธรณ์เขาอุทธรณ์ใช่ไหมครับ
ก็คือ เขาใช่ค่ะก็คือก็คือมีผลวันนั้นเลยออกหมายจับเลย
คุณกล้วยมาของของคุณอาร์ตหรือคุณเพ้งนี่คือตรงคุณยังไงฮะคุณคุณ
คุณชื่ออาร์ตหรือชื่อเพลง คุณชื่อเพลงคุณก็บอกเพลง แต่อาร์ตฉันไม่รู้จักถ้าคุณมาให้ข้อมูลเท็จฉันก็ฟ้องกลับ
อ้าวคุณตกลงชื่ออะไรคุณชื่ออะไร
เพ้ง
เพ้ง
ไม่ต้องปิดตัวตน ถ้าคิดว่าจะเล่นก็คือเล่นเลย
ไม่เดี๋ยวก่อนคุณกล้วยตกลงไอ้ตรงเนี้ยเงินเงินน่ะคือคุณเขาถามคุณกล้วยจะคืนเขาไหม
เงินเขาไม่ได้หายไปไหน เงินเขาแค่อยู่ในพอร์ตทอง คือลูกค้าที่เขาผ่อนทองมา เมื่อเขาเคสยกเลิกเขาต้องได้เงิน ไม่มีผลประโยชน์ไหนๆเลยที่เขาเสียหายหรือไม่ได้เงินคืน ถ้ากล้วยบอกว่าเขาไม่ได้เงินคืนสิ มาเล่นได้เลย แต่เนี่ยคือตามให้อยู่เพราะว่าพอร์ตมันเดินกำลังทำงานอยู่
เดี๋ยวก่อน คุณ อ่าคุณกล้วยเดี๋ยวก่อนนะสรุปแล้วก็คือณวันนี้ไอ้เงินไอ้เงินที่เขาจ่ายไปสี่แสนกว่าบาทเนี่ยตกลงคือคุณกล้วยเอาไปลงทุนให้แน่ๆถูกไหม
เอาไปลงทุนให้ไม่มีการเสียหาย ไม่มีการขาดทุนใดๆทั้งสิ้นมีแต่ได้เงินคืน คุณไม่ต้องตกใจ
แล้วตอนนี้คือถ้าเกิดเขาจะเอาเงินคืนตอนนี้ได้ไหมครับ
เออ กล้วยแจ้งเขาไปแล้วว่าวันไหน เพราะว่าวันก่อนเขาเพิ่งส่งเลขบัญชีมา เพราะกล้วยบอกไปแล้ว เรื่องเฟซอะมัน
วันไหน
ตอบเข้าไปเลยดิตอบ
โดนแฮ็กจริงๆ
เอาคุณตอบวันไหน
เขา
เอาวันเอาเอาวันใหม่เลยอะ
ผมอะแจ้งไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะทั้งไลน์ทั้งไลน์เดี๋ยวเฟซคุณโดนบล็อกเดี๋ยวเฟซคุณหายแล้วนี่ไลน์อีกเดี๋ยวไลน์หายเดี๋ยวโดนแฮ็กผมส่งเวลาคุณทักมา
อ้าวเวลาเวลาเรามีอะไรเราแจ้งคุณตลอด แต่ถ้าเกิดเราเงียบหายสิผิดปกติ อันนี้เราไม่ผิดเราเราไม่ได้ติด
ผมบอกว่าไม่ต้องแจ้งได้ไหมเอาเงินมาคืนเลยแต่คุณจะถามตลอดว่ามีเงินเข้ายังคุณต้องจ่ายค่าค่ายกเลิกค่าอะไร
เราไม่ได้เงียบหายเลย อันนั้นเป็นสิ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่คุณพูดเอง เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นนะ
ก็มันในข้อความมันมี เห็นไหม
ไม่เป็นไร
ตัวเนี้ยครบสามปีแล้วคุณยังไม่โอนเลย
ทุกอย่างทุกอย่างใช้สิทธิ์ทางตามกฎหมายได้เลย
พอร์ตพอร์ตทองชื่ออะไรครับ
ชื่อพอร์ตที่
อะไรนะคะ
เออบริษัทที่ไปลงทุนชื่ออะไรฮะ
ไปลงทุนนะครับ
อันเนี้ยไม่ขอออกออกในรายการค่ะ
อุ้ยตาย
เพราะว่ามันมีผลต่อเขา
เขาเป็นลูกค้าเขารู้ไม่ได้เหรอครับว่าบริษัทที่
ไม่เป็นไรคือคือไม่พูดออกรายการ ส่วนคนที่ชื่อฝนเป็นเรื่องคดีความคืออยู่ในขั้นตอนไหน คุณยังโผล่มา เราไม่เคยไปขู่คุณ เราว่าตามกฎหมาย
เห็นไหม
ส่วนไหนผิดก็คือผิด
ขนาดเนี้ย
แล้ววันเนี้ยศาลตัดสินไปแล้ว ฉันก็สู้ในส่วนของฉันไปแล้ว เออ แล้วมาพูดให้ฉันเสียหายทำไม
คุณกล้วยตกลงอันนี้ผมถามนิดนึงไอ้เช็คที่อยู่กับผมตกลงคุณเขียนผิดหรือคุณอะไรกันแน่เนี่ย
อันนี้ขอชี้แจงนะพี่หนุ่ม เพราะว่าหนูต้องขอโทษไม่มีเจตนาที่จะเขียนให้ถึงร้อยปี
เออ
เพราะหนูก็อยู่ไม่ถึงร้อยปีหรอกอาจจะตายก่อนเพราะโดนกระทืบตาย
เออเออเออ
เออ แต่หนูต้องบอกว่าวันนั้นน่ะ
แล้ว
คือเสียงในห้องส่งกับเสียงที่ทนายกุ้งพูดอะว่าว่าปีอะไรแต่พยายามที่จะว่าเออเขียนให้เร็วที่สุด แต่อาจจะผิดผิดพลาดประการเราเองไม่เกี่ยวกับทนายกุ้งหรือทนายเดชานะ
เออเออ อืมอืม
ผิดที่เราเอง เราอะเขียนผิด แต่ทำไมอะตอนที่กล้วยส่งให้อะหมูร้านหมูกระทะเขาก็ถ่ายรูปอยู่ทำไมเขาไม่ทักท้วง ไม่ได้มีเจตนา เปลี่ยนได้หมดแหละ ทุกคนนะคะ แม้แต่คุณโรสนะคะ ขอร้องแค่นี้นะคะ คุณจะแฉอะไรแฉไป
คุณรถอ่ะว่าไป
แต่ถ้าหลักฐานไม่เป็นความจริงนะ คุณต้องรับให้ได้ เพราะเราอุตส่าห์เราไม่ยุ่งกับคุณ แต่คุณมายุ่งกับเราเอง
จะให้พูดอีกไหมจะให้พูดอีกไหมคือคุณทำอะไรอ่ะคุณรู้อยู่แก่ใจคุณอยู่แล้วคุณกล้วยอันนี้ที่ออกมาตรงนี้
อีกคนที่บอกว่าบิดทองสองบาทอะให้มันออกมาแสดงตัวว่ามันเป็นผู้ต้องหาหรือฉันเป็นโจทก์
ก็คุณเอาเขาไปขึ้นศาลใต้คุกอะไรอีกอ่ะ
อ้าวก็เขาก็เขาแจ้งความเท็จอะ ฉันไปบิดทองอะไรฉันไม่เคยไปบิดทองมีแต่เขาไม่ส่งทองให้ฉันสองบาทฉันถึงไปแจ้งความที่หาดใหญ่เพราะฉันโอนเงินที่หาดใหญ่
เขาไม่ส่งทองให้คุณเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณน่ะไปผ่อนทองหลายเส้นคุณไปมีเรื่องเงินแชร์อีกเขาก็เลยบอกแม่เขาว่าแม่คนเนี้ยผ่อนกับเราเยอะแล้วนะหยุดได้แล้ว
คุณคุณคุณต้องฟังฉันคุณคิดว่าคู่กรณีของฉันจะพูดชื่นชมฉันเหรอ
เขามีหลักฐานคุณเขามีหลักฐานเขามีหลักฐานไม่มีหลักฐานเขาจะไม่พูดกัน
อ้าวแล้วถ้าจะแล้วอัยการฟ้องเท็จเหรอที่เขาที่ฉันไม่ได้บอกว่าฉันชนะคดีอัยการเป็นคนฟ้อง
เขายอมความไงเขายอมความเพราะว่าเขาท้องอยู่เขาเครียดเขาท้องเจ็ดเดือนเขาเครียดเขาก็เลยยอม
ฉันจะรู้ไหมว่าเขาท้องเขาเป็นใครฉันจะรู้เหรอ
อุ้ย
โอ้โห
ตายแล้ว
อุ้ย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 
คุณอะเอาไปฟังคำคนนู้นคนนี้ว่า
อุ้ยตาย
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
ว่าฉันมีหมายจับถ้าฉันมีหมายจับตำรวจคงจับฉันไปแล้ว
อาทิตย์หน้าอะไรจ๊ะ อุ้ยทุกว่ะทุกทุกอะไรเดี๋ยวก่อนอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าทำไม
ทำไม
สองล้าน หมายใหม่